VP0782 นะคะ เป็นเสื้ออัดพีชนะคะ เสื้ออัดพีชเป็น ลูกไม้เกาหลีนะคะ คุณลูกค้ามีซับในตัวนะคะ รอบอกอยู่ที่ 42 นะคะ สามารถยืดได้มากกว่านั้น แต่ถ้าใส่ประมาณไม่เกิน 42 เนี่ยจะดูสวยเลยนะคะ อัดพีชตรงกลาง ใส่ไม่พองมีซับในตัวด้วยนะคะ มีซับในตัวด้วยมี 4 สีด้วยกันนะคะ สีกรม สีแดงนะคะ สีขาว และก็ สีชมพูนะคะ มีสีราคาอยู่ที่ 390 นะคะ VP0782 นะคะ โทร 081-864-6823 นะคะ คุณแม่ค้าทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถแตะลิงก์ไลน์เข้ามาได้เลย หรือจะโทรเข้ามาแจ้งรหัสด้วยนะคะ ส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะ ส่งฟรีเก็บปลายทางถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นลูกไม้อย่างดีเลยนะคะ เรียบหรูดูดีดูแพงนะคะ ใส่ รอบอกอยู่ที่ 42 ไหล่ 17 นะคะ แขนยาว 13 นะคะ ตัวเสื้อยาว 26 ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี